你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป สี่ ทุกๆคนนะคะ คาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆอย่าลืมเตรียมหนังสือนะคะ快乐学汉语นะคะ准备好了吗ถ้าเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ สิบหก นะคะ เราจะมาดูคำศัพท์นะคะ生词生词เริ่มจากคำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆออกเสียงตามได้เลยนะ จี จี กี่ ซุย ซุย ขวบ ปี ช่าง ช่าง เรียนอยู่ หรือว่าบนนะคะ เหนียนจี เหนียนจี ชั้น ระดับชั้น ต่อมานะคะ หน้าที่ สิบแปด นะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ สิบแปด เลยเนาะ การขยายคำนะคะ เริ่มจากช่องทางซ้ายนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอนะคะ เพื่อที่จะเขียนความหมายไว้ก็ได้นะคะ อ่ะ เริ่มจากคำแรกนะคะ ซุย ซุย เมื่อกี้นี้แปลว่าอะไรคะ ซุยก็คือขวบหรือว่าปีนะคะ ต่อมา จีซุย จีซุย ก็คือกี่ขวบกี่ปีนะคะ ต่อมาด้านล่างนะคะ ใส่ประธานเข้าไป หนีจีซุย หนีจีซุย นะคะ หนีก็คือเธอนะคะ เธอกี่ขวบนะคะ ต่อมาช่องตรงกลางนะคะ ซุยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ขวบหรือว่าปี ต่อมา สือซุย สือซุย สือก็คือเลขอะไรคะ สิบนะคะ สิบขวบนั่นเอง สิบขวบ สิบปีนะคะ ต่อมา 我十岁我十岁ก็คืออะไรคะ 我ก็คือฉันนั่นเองนะคะ ฉันสิบขวบนะคะ แสดงว่าตรงนี้จะเกี่ยวกับอายุใช่ไหมคะ น่าจะไม่ยากนะคะ อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เวลาถาม 你几岁你几岁เธอกี่ขวบ我十岁我十岁ฉันสิบขวบนะคะ เรามาดูทางขวาบ้างนะคะเหนียนจีเหนียนจีเหนียนจีก็คืออะไรเอ่ย ชั้นระดับชั้นนะคะ จากหน้าคำศัพท์เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ต่อมาเราใส่ตัวเลขไปด้านหน้า 四年级四年级四ก็คือเลขอะไรคะ สี่เหลี่ยมสี่มุมตรงนี้ก็คือเลขสี่นะคะ ก็คือชั้นป สี่นะคะ ต่อมาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะ上四年级上四年级上ก็คือเรียนนะคะ ก็รวมกันเป็นเรียนชั้นป สี่ นะคะ เห็นไหมคะ จะค่อยๆขยายคำมาเรื่อยๆนะคะ ต่อมาด้านล่างสุดท้ายนะคะ我上四年级我上四年级ก็คือฉันทำไมเอ่ย ฉันเรียนชั้นป สี่ หรือว่าฉันเรียนอยู่ชั้นป สี่ ก็ได้นะคะ เป็นไงบ้างคะหน้านี้ประโยคไม่ยาวนะคะ เด็กๆฝึกทบทวนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มจากทางซ้ายเนาะ ซุย 几岁你几岁岁十岁我十岁年级四年级上四年级我上四年级ในส่วนตรงนี้นะคะ เด็กๆเปลี่ยนตัวเลขได้ใช่ไหมคะ我八岁ฉันแปดขวบก็ได้ใช่ไหมคะ หรือตรงนี้五年级ชั้นป ห้า ใช่ไหมคะ我上五年级ฉันเรียนชั้นป ห้า ก็ได้ใช่ไหมคะ เปลี่ยนตัวเลขได้นะคะ ต่อมานะคะ หน้าที่สิบห้า เด็กๆเปิดหน้าที่สิบห้าเลยนะ หน้าที่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราชื่อจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ第二课第二课ก็คืออะไรคะ บทที่สองนะคะ我上四年级ฉันเรียนอยู่ชั้นป สี่ นะคะ เรามาดูบทสนทนานะคะ ระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะคะ คุณครูถามว่า你几岁你几岁แปลว่าอะไรคะ เธออายุกี่ขวบใช่ไหมคะ เธอกี่ขวบ นะคะ เด็กๆ เด็กผู้ชายคนนี้ตอบว่าอะไรคะ我十岁我十岁ฉันทำไมเอ่ย กี่ขวบ น่าจะพอตอบได้นะคะ你上几年级你上几年级เธอเรียนอยู่อะไรคะ ชั้นไหน ใช่ไหมคะ你上上ก็คือเรียน เรียนอยู่几年级ก็คือชั้นไหนนะคะ เราคงจะไม่แปลว่า เธอนะคะ เรียน กี่ชั้นไหนใช่ไหมคะ มันก็จะดูแปลกๆเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเราสมมติว่าคำว่าจีแปลว่ากี่ใช่ไหมคะ แต่เวลามารวมเป็นประโยคเนี่ย ถ้าเป็นภาษาที่ไพเราะแล้วก็ฟังเข้าใจง่ายนะคะ ก็คงจะเป็นเธอเรียนอยู่ชั้นไหนนะคะ ต่อมา我上四年级我上四年级ฉันเรียนอยู่ชั้นปอะไรเอ่ยนะคะ ตรงนี้หน้านี้นะคะ หน้าที่สิบห้าก็คือจั่วเย่การบ้านของเด็กๆนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำแปลไว้ด้านล่างนะคะ ว่าแต่ละประโยคสนทนาเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ ใช้ดินสอเขียนนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะเนาะสำหรับการบ้านนี้นะคะ มีแค่สี่ประโยคนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจตรงไหนกดย้อนกลับไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็อยากฝากนะคะ เด็กๆเนี่ยทบทวนคำศัพท์นะคะ เพราะว่าบทนี้คำศัพท์ไม่เยอะเนาะ แล้วก็รูปแบบประโยคนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาทบทวนแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะ你们再见บ๊ายบาย。